สวัสดีค่ะเบลนะคะชยานิจิราโรจน์เจริญนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนการแสดงค่ะ อยู่ที่ The Drama Academy ค่ะ คือจริงๆเรื่องรอยยิ้มอ่ะเบลก็ว่ามีความสำคัญกับทุกคนนะคะหนึ่งมันเป็นเรื่องแน่นอนคนไทยยิ้มสยามอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นเรื่องบุคลิกภาพ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเหมือนจากข้างในสู่ข้างนอกอ่ะคือมันจะลิงก์กันหมดเลยค่ะ ถ้าในแง่ศาสตร์ของที่เราทำงานอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องความสวยความงาม เรามองเป็นเรื่องบุคลิกภาพ มองเป็นเรื่องความมั่นใจมากกว่า เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วก็มันเป็นหลักๆ คือมันเป็นเรื่องการพูด การยิ้ม การพบปะ รอยยิ้มกับดวงตามันไปด้วยกันอะจมูกมันบอกอาการไม่ได้เนาะมันคือสองอย่าง ก็วันนี้นะคะมาปรึกษาที่ COSDENT นะคะ เรื่องตกแต่งเหงือก เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ มีปมในใจ <laughs> มัน ส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเรารู้สึกว่ามีอะไรเด่นก็คือเหงือกนะคะ เป็นคนเพราะเนื่องด้วยเป็นคนฟันซี่เล็กมากนะคะ แล้วก็เลยทำให้เหงือกเนี่ยมันดูเยอะ คือเราจะแบบเป็นน้องเหงือกของ family ของเราอะไรเงี้ย คือขนาดมาหาหมอเนี่ย คุณแม่กับพี่สาวบอกว่า เฮ้ยเหงือกคือ signature ของ you เราก็เอ๊ะเหรอ <laughs> หรือว่า เด็กก็จะชอบให้ยิ้มแบบไม่เห็นฟันให้เห็นแต่เหงือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือเวลาเราทำงานเนี่ยเราเป็นครูใช่ไหมคะ บางทีมีเก็บภาพ บางทีเราก็มีอยู่ทั้งเบื้องหน้าบ้างนิดหน่อย แล้วก็อยู่เบื้องหลัง ภาพเบื้องหลังเนี้ยมันส่วนใหญ่เป็น candid เวลาเราทำงานเนี้ยค่ะ เพราะเราบางทีเราไม่ได้เบื้องหน้าเต็มเงี้ยค่ะ เราเป็นคนถ่ายรูป candid แล้วแบบไม่รอดอะแบบไม่รอดเวลาแบบพูดอะไรเงี้ย มันจะเป็นเหงือก คือเราต้องตั้งใจทุกครั้งที่เวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ ที่โรงเรียนเราจะมีแบบว่ามีคอนเซ็ปต์หัวเราะไม่มีสาเหตุ แต่จริงๆคือแอบแอกกันหมด แต่ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ แต่หัวเราะจริงๆเห็นไหมคะ มันแย่อะ
ศาสตร์การแสดงคือศาสตร์ของการทำความรู้จักและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจตัวเองอย่างดีแล้ว เมื่อนั้นศักยภาพสูงสุดของเราจะปรากฏ